นี่ครับก็ ตอนแรกว่าจะ ประกอบต่อดิบแล้วมารีวิวนะครับ สำหรับยาน Musai ของชาอันดับเบิลนะครับนี่ตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ก็ตอนแรกว่าจะต่อดิบเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ชมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่า นี่นะจุดประกบ นี่นะจุดประกบ ของยานนะจุดประกบของยานนะที่มีรูและเดือยเสียบนะครับ เวลาประกบไป ปุ๊บแบบนี้นะครับไม่อยู่นะ นี่ครับไม่อยู่นะครับ นี่นะไม่อยู่นะแบบนี้ นี่ประกบนี่อันนี้ประกบไปแล้วนะประกบไปแล้วไม่อยู่นะก็เหมือนกับว่าเอาพลาสติก มาติดกันอย่างนี้เฉยๆนะครับแต่ เดือยแล้วก็รูนี้ ประกบไม่อยู่นะไม่อยู่นะนี่ก็ประมาณนี้ ทุกขั้นตอนที่ประกบเลยนะครับนี่นะประมาณนี้นะ แล้วก็ จะมีขั้นตอนนี้ประกบ ขั้นตอนที่ประกบ ใส่ นี่นะครับก็จะไม่มี รูและเดือยเสียบเลยนะครับก็จะเป็นประกบแบบนี้ ไปเลยนะประกบแบบนี้ไปเลยซึ่งยังไงก็ไม่อยู่นะไม่อยู่นี่ ยังไงก็ไม่อยู่นะครับนี่อย่างนี้นะ ยังไงก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าประกบอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็จะใส่ปืน ปืนก็ใส่ไม่อยู่เหมือนกันนะ นี่นะครับ ปืนก็ใส่ไม่อยู่นะก็จะหลวมๆเหมือนเอาพลาสติกมาวางไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับ นี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดอื่นๆที่ประกบก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะ นี่ประมาณแบบนี้นะ จุดประกบ ของส่วนอื่นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่นะ ไม่อยู่นะครับก็เหมือนเอาพลาสติกมาประกบกันอย่างนี้อย่างเดียวไม่มี เดือยกับเบ้านี่คือ หลวมไปเลยนะครับหลวมแบบนี้นะอันนี้ประกบไปนะดูนะครับ ดูนะนี่ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ ก็ตอนแรกว่าจะต่อดิบแล้วรีวิวให้ก็ เดี๋ยวต้องขอ เดี๋ยวตอนประกอบต้องขอเพิ่ม detail ไปก่อนนะ ก็เรือลำนี้ผมตั้งใจว่าจะเพิ่ม detail ไปนะครับเพิ่ม detail เพิ่มลายแล้วก็ติดตัวต่างๆไปนะครับ ก็จะเพิ่มสีเพิ่ม detail ไปก็ขอ เดี๋ยวขอเพิ่ม detail เพิ่มสีไปก่อนนะแล้วค่อย ประกบแบบนี้ทีเดียวแล้วก็ทากาวไปเลยนะทากาวไปเลย ถ้าประกบ ถ้าเกิดทากาวไปเลย แล้วเพิ่ม detail มันจะยากนะครับ ถ้าเกิดทากาวไปเลยแล้วเพิ่ม detail มันจะยาก ขั้นตอนเดินลายนะครับ ขั้นตอนเดินลายมันจะยากนะ ก็เลยขอยังไม่ประกอบแล้วขอเพิ่ม detail ไปก่อนแล้วค่อยประกอบติดกาวไปเลยทีเดียวทีเดียวนะแล้วค่อยรีวิวทีหลัง นี่นะจุดประกบ นี่จุดประกบทุกขั้นตอนนะทุกขั้นตอนที่ มีเบ้าเสียบแล้วก็รูเสียบจะไม่อยู่เลยนะครับ ไม่อยู่เลยนะเหมือนเอานี่พลาสติกประกบไปเลย แบบนี้นะ นี่นะครับมันเอาพลาสติกประกบนี่นะครับ นี่ ให้เห็นภาพกันเลยนะ เห็นภาพกันเลย ส่วนประกอบปืนต่างๆก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่อยู่นะ นี่นะครับตาม ขั้นตอนที่ว่าจะประกอบเป็นยานทั้งหมดนะครับ นี่นะครับส่วนต่างๆที่จะประกอบ ใส่ยานทั้งหมดไม่อยู่เลยนะครับ ต้องติดกาวทุกอัน นี่ครับ ต้องติดกาวทุกอันนะครับ ทุกอันเลย อย่างตัวนี้นะป้อมปืนนะที่มีเดือยแบบนี้นะประกบ นี่ประกบ นี่ก็ไม่อยู่เลยนะครับ นี่ไม่อยู่เลย เหมือนเอาพลาสติกไปประกบกันเฉยๆไม่มีเดือยเสียบนะครับ นี่นะนี่ไม่อยู่เลยนะครับ ก็เข้าใจอยู่เนาะ เป็นโม เก่าของบันไดรุ่นแรกก็เข้าใจอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่ม detail เสร็จ เอากาวติดเสร็จ เดี๋ยวจะมารีวิวทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวทีเดียวเลยนะครับ ผม ก็ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแจ้งให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจุดประกบแต่ละขั้นตอน นี้ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่เลยนะ จุดประกบของชิ้นส่วนต่างๆ นี่ไม่อยู่เลยต้องติดกาว สงสัยต้องติดกาวทุกขั้นตอนนะครับ ต้องติดกาวทุกขั้นตอนป้อมปืนนี่เดี๋ยวก็ค่อยโมรูเสียบเอานะครับ ให้หมุนได้นะ ถ้าติดกาวไปจะหมุนไม่ได้นี่ครับ จุดประกบทุกขั้นตอนเลยนะครับ ต้องติดกาวทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เพิ่ม detail เสร็จ ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวสำหรับ เรือ Musai ของช้างอันดับเบิลนะครับผม ครับสวัสดีครับ